คุยเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆพระศาสดาบอกว่า ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่การเห็นว่า เวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สัญญาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นี้เป็นความอัศจรรย์ในจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างยิ่ง เพราะตัวนี้ใครเห็นคนนั้นได้อริยบุคคล คนนั้นได้นิพพาน และโยมทนเห็นอย่างนี้ซ้ำๆเรื่อยๆ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเห็นแล้ว ไม่ใช่ว่าจะปล่อยวางได้เลย ก็ต้องเห็นซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ เห็นซ้ำแล้วก็จะเกิดความเข้าใจที่แยบคายขึ้น เห็นการเกิดการดับแล้วได้ความแยบคายอะไร ก็คือ จะเข้าใจสิ่งที่เกิดดับ ว่ามันเป็นอนัตตา นั่นคือตัวตนของมันมีชั่วคราวมีขึ้นแล้วหายไป นะ ดังนั้นอนัตตา เป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ คือการเห็นเกิดและดับ การเห็นเกิดและดับเป็นธรรมอันเป็นเหตุ ให้ได้ความรู้คืออนัตตา นะ นั้นเราต้องรู้ว่าอนัตตาต้องสร้างเหตุอะไรคือเห็นเกิดกับดับ นะ จะเข้าใจอนัตตา เข้าใจอนัตตา คือรู้ว่าตัวตนของมันนั้น ไม่ใช่ไม่มีหรือไม่ใช่มีถาวร แต่มีขึ้นตั้งอยู่สักพักแล้วหายไป ความเห็นนี้ พระองค์เรียกว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทา สุดโต่งคือความเห็นว่าอัตถิตาความมี มีเที่ยงแท้ถาวร สุดโต่งอีกข้างหนึ่งเรียกว่านัตถิตาคือความไม่มีเลย แต่ถ้าใครมาเห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป การเห็นเกิด จะละมิจฉาทิฏฐิว่า ขาดศูนย์ไปได้การเห็นดับจะละมิจฉาทิฏฐิว่า ตัวตนมีเที่ยงแท้ถาวรไปได้ ดังนั้นสุดโต่งของความเห็นว่าอัตถิตา กับนัตถิตา จะหมดไป ถ้าเราตามเห็นการ เกิดการดับเรื่อยๆ การเห็นเกิดดับจึงเป็น มัชฌิมาปฏิปทา อยู่ตรงกลาง ระหว่างความมีกับความไม่มี อย่างนี้ อัตถิตากับนัตถิตา